สบายดีพี่น้องเมื่อสุขูสุขคนเด้อมื้อนี้มาจีกะเข้าป่าอีแล้วกับลูกไผ่พี่น้องกับนางกุ้ง
สวัสดีพี่น้อง
พ้นหักพ้นตกหักกะเศร้าเด้อจ้าพากันมาหาหน่อไม้เด้อพี่น้อง ห้องแม่ลูก หาหน่อไม้เมื่อแกงกินตอนเพลนตอนง่ายเนี่ยพี่น้องหาเมื่อต้มเมื่อแกง ติดตามไปนำแม่จีเด้อว่าสิได้หน่อไม้บ่ ได้หลายปานใดเด้อพี่น้องเนาะ ไปนำกัน
มันมาแต่ก็เอามาคอ
อืม พากันย่างมาส่งแม่ลูก นางไทยบ่ได้มาเด้อเพิ่นเพิ่นแพทย์นัดวันที่ยี่สิบสองนัดเกิดเด้อพี่น้องถ้าว่า ฮอดวันที่ยี่สิบสองยังมาเกิดแหละ เพิ่นสิให้ส่งไปเกิดอยู่แขวงเด้อเพิ่นว่ากำหนดเกิดวันที่ยี่สิบสองนี่แหละพี่น้องหมอหมอยังยังสองสามวันนี่แหละ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบบ่สิบเก้าบ่มื้อนี้
เมื่อวานที่สิบแปดมันนี้ที่สิบเก้า
อืมวัน สิบเก้ายังอีกจัก สามสี่มื้อเพิ่นว่า เมื่อวานก็พาพานางไทยไปห้องหมอพาลูกไผ่ บ่ให้เพิ่นมานำให้เพิ่นอยู่เฮือนล่ะ สองแม่ลูกจุผู้ชายนั่นล่ะเพิ่นไปหา อยู่หากินต่างหากไปเวียกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อลูกชาย นางตุ้ยข้าลูกน้อย อยู่เฮือน นางตุ้ยอยู่เฮือนจ้าพ่อแอไปประซุมพี่น้อง แม่จีกับลูกไผ่พากันมาหาหน่อไม้ตามเคยคือเก่า ได้บ่ได้ก็ติดตามไปนำแม่จีเด้อจ้าเข้าป่าแล้ว ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย แม่จีก็ไปลงคลิปขอโทษขออภัยเพราะว่าบ่ได้ไปทางในเมื่อวานนี่ฝนตก มันมือเลยฝนตกแห้ง หากะวะนี่มื้อเช้านี่ก็ตกนี่วะแล้วก็ออกมาพี่น้อง พากันมาหากินคือเก่า
แต่เก่าคือว่ามีกฎหมายอยู่ที่นั่น
มีผู้ทางทางหน้าครับผู้ อาบัดนี้สิแม่จีสิถ่ายกล้องหลังให้เบิ่งเด้อจ้า ถ่ายกล้องหลัง ไปหาหน่อไม้ นี่ได้กอนี่ได้ลูกนี่นี่ก้อนนี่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 เบิ่ง
อืมเขาพังอันนั้นน่ะ
ทางคุ้ยคุ้ยตาย คุ้ยเป็นผักเลยพี่น้อง พังคุ้ยมีบ่กอนี่ บ่มีไปขวมหวยไปพุ่นเลย ไปขวม
ผมห่วยไปวังวังวังที่เฮาว่าเคยขวดน่ะมี
นั่นแหละเขาขวมบ่เขา
เออมีมีกล้วยตายกันด้วย
เขาขวมสิดเบ็ด คันมันแดดเมื่อกี้ก็สิไปหาสิดเบ็ดพี่น้องเอ้ย หมูตอนกับมานำคือเก่า นี่มันบ่แดดฝนยังตกยังครึ้มอยู่ เลยบ่ได้อันนั้นไปหาหน่อไม้มากินคือเก่ามาแกง เหลือแกงกะต้มเหลือต้มกะมกเห็ดมกกินกะกินหมดเลยเด้อพี่น้องไปหาสุดก่อนหมดแล้ว บัดนี้ก็หาใหม่เอาใหม่ ไปใหม่หาใหม่เนาะ ได้ ข้าวปลามนยุกยุก ว่าสิได้หน่อไม้ลายไปได้ก็ติดตามไปนำกันได้จ้า เอาเกาะหน่อไม้ เขาก็เอาบ่หมดกุ้งเอ้ยก้อนน่ะก็มีกันแล้วเขาก็บ่หมดเออเด็กกุ้งเขาอ่อนนะคะ สับลาบอยู่ก้อนน่ะแห้งหลาย
โคโกะกันยาวแท้ๆเนี่ยโกะมัน
มาให้คอยเกาะมามาคอยเป็นคนเกาะมา มา คอยสิเกาะมาเจ้าจับกล้องมา
มาได้อีแม่แล้วก็สิเกาะเอาตัวยาวมันเด้อพี่น้อง ยุงก็หลายหลายแท้ๆอ๋อ
เอาฝนตกใหม่นั่นนี่แหละค่ะฝนตก ไม่ไหว ลงมาแล้วบ่อ้า
ลงแล้ว ตัวกังกอซะบ่จักแม่
บ่ตกตัวนี้ชีออกนอกเลย โอ้ย
ไม่ขอเกาะบ่ เออหลุด
น้ำไม้นี่แหละมันไปค่ะปุ๊บ
ทำไม ลงกอแล้ว
คอยพี่เอาน้ำไม้ดีกว่าพ่อคอย ได้หมดนะไม้ยาวนี่ สูงไปได้ก็คือสิได้อยู่
ห่านลงมาเลยพี่น้อง มานี่ก็สิฮักเอาหน่อไม้พี่น้อง
พี่น้องหน่อไม้ก็ได้เกาะลงมากองเมียนเลยเด้อให้นางกุ้งเป็นผู้ซ้อมใส่กระตาเด้อพี่น้อง ซ้อมเอาใส่กระตา นี่ได้หลายเติบ หน่อไม้ บ่ได้หลายกอเลยพี่น้องนี่นี่กอหนึ่งกอนี่ สองกอนี่เลยพี่น้อง นี่ ที่อวยให้เบิ่ง สองกอ ถ่าย สามกอ อันนี้หน่อไม้สามกอเด้อพี่น้อง ซ้อมเอาไหนแล้ว หน่อใหญ่ก็ยังมีอยู่ มีแต่หน่อใหญ่ๆน้องเอ้ย เดือนนี้กับเดือนหน้ายังยังพอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ยหน่อไม้นี่ เดือนฮือเดือนยังไปแล้วก็อยากอึดแล้วบันยาวหมดละ
เริ่มยาว เริ่มเป็นไม้แล้วนั่น
เริ่มยาวแล้ว พันใส่นั่นเลยไม้ปกปกใส่เครือค่ะ มีบนห้อง
แก้ตัว มันจากอันนั้นนะแม่เนาะ มันจะเป็นแมงยาวสันนี่ล่ะ
ได้อยู่ได้อยู่เอาบ้องมัน คันเห็ดน้ำไม้ทงนี่พอดีขักได้นี่
พอดีแก่คัก
ยุงกับฝนตกใหม่พึบพึบยุงกันหลายแต่
อืม
ตัดเสนะเสนะแล้ว ยุงหลายพี่น้อง หมดเดียดหมดน้อยนะก็หลายหลายคันเจ็บเจ็บแสบแสบ ตัวน้อยๆนะคดคบ คันพี่น้อง เจ็บเจ็บแสบแสบ ได้ไล่เติบจักว่าพ่อไปจักอะไรนี่ก็ ความไปบนนั้นน้อยนึงกันนะก็พ่อ แกงเลยหน่อไม้ฮะ สอบเอา มาเมื่อนั้นก็ยังได้เต็มกระยางเมื่อ
จนล้น จนล้นกระหยัง
บอกมันแท้อย่างเงา
นี่นะ
บอกมาถิ่มพระเมียนพระเมียนพี่น้อง
งามอ่อนอ่อนค่ะค่ะ
อือแต่สะออนคือหยัง ต้มก็จืดไว้เมื่อเขาก็ทุบทุบทุบต้ม น้ำมันยามนี่ค่ะจืดไว้ ผ้ากระแหว่ง ลงตูนเจียผ้ามือสาวเจียนำบ่ให้เราเจียให้บ่เก็บมาให้เราเจียอีก
มันตุดเจียวมาทำ
เจียนั่นได้จ้ะเจียเล็กเจียพี่จ้ะ
อ๋อ
สอบมันหน่อไม้ ยุ่งกระลาย แดดแล้วมั้ง บุดเห็นแดดบุดยังละ
เช้านี่คือมันจะได้
เช้าในตกเลยสะ
อืม ตก
พี่น้องหน่อไม้มาเจก็ได้หลาย สิเต็มก็ยังแล้วปอกเอาเรียบร้อยเด้อพี่น้องสอบเอามาบริถือเกือบมาปอก หน่อไม้เฮาก็สอบเอาสิได้เต็มก็ยังสิพ่อพ่อแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิได้พากันเมื่ออะไรบัดนี้กับบริเวณ ปูป่าป่าป่าไม้คือเก่า บอนหาอยู่หากิน หางหมดแดงพี่น้องหางหมดสุ่ม พี่น้องเห็นหางหมดสุ่มบ่ นี่หางบักใหญ่ หางหมดสุ่ม
มีไข่มันบ่
จักแล้ว ยามันปะอันบ่แม่นยามมัน
อืมเห็นแล้ว
บ่อนไม้เฮาบ่อนหาอยู่หากินเฮากันอยู่ป่าน้ำหวยบ่สิเลยพี่น้อง ตามไปนำมาจีได้จ้า คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อน้ำไม้แม่จี้ก็พออยู่พอกินแหละพอแกง เต็มก็ยังหาเมื่อกับเพื่อออกออกออกใส่รถนี่ก็พอดีเต็มนะพี่น้อง เราก็พากันเมื่อ ฝากติดตามคลิปหน้าเด้อจ้าขอบใจทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะจ้า ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายลากุ้งกิ๊บ
สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย